สวัสดีจ้าโอ้ยน้องมะนาวเมาเขาแจกอาจารย์นักดนตรีกับไอ้ไอ้
ปกติเกิดที่ไหนผู้ละสามร้อยสามร้อยมาก
เอาไปมาสิครับอุ้ยเพิ่นว่าพอดีเลยเดี๋ยวเพิ่นมาต่อแถว
อาจารย์ใจว่าเอออาจารย์มาเอาเพื่อกันสิบห้าใช่ไหม
ก็ให้เขาให้เพิ่นนับเลยติล่ะ
เพิ่นนับไปแต่เพิ่นมาเอาเอาซ้อมมาบอกพ่อ
เอาเอาเอาที่เอาเดี๋ยวผมเป็นคนนับเอาสองเรียกไปสอง
คนนับนะ
อาจารย์สองสามไปอันนี้ของของอาจารย์
เมาแล้วให้อาจารย์นกตี อาจารย์นกตีก่อนแล้วก็ค่อยๆค่อยๆกันไป
ไม่ได้กินนะอิหยังก็ว่า
บ่ได้กินดอกกู
จะพูดว่ากอดไฟแน่
เออ
ผักเว้ย
เอา
ว่าเป็นงูเขียว
แม่เขาเขาตูน
ไปเดียดเกลียดช่างเฮา
เป็นเท่าไหร่ว่ากองละสี่สิบมันบอกถ้าเอาประมาณจะกล่องเอาประมาณอัน
ตะย่านแห้งมันนั่นบน
กล่องมัน
เจ็ดแปดเก้าเก้าแล้วสิบ
มานั่นเลี้ยงข้าวเหรออาจารย์
อะไรนะคะนี่อะไรนะคะ
เดี๋ยวครับ
นี่อะไรเนี่ย
อะเดี๋ยวเปลี่ยนเป็นเอาเป็นห้าสิบกล่องห้าสิบกล่องเอาไปให้อ่าคอตูมด้วย แล้วก็ใครอยากเอาเอาเอาตอนนี้ก็เอาได้
เออเมาส์เมาส์แค่สิบกล่องพอ
กล่องใช่ไหม
สิบเอ็ด
นับออกไปไม่เป็นหา
สิบเอ็ดอาจารย์ตีสิบเอ็ดอาจารย์เทียนที่สิบสอง
เอานับขึ้นไปไม่เป็นหาสิบ
เออ
สิบสามสิบสี่สิบห้าขึ้นไปเดี๋ยวรอ
สองสิบสองเต้ยสิบสาม
ขอบคุณน้องมานะ
สิบสามนับขึ้นไปไม่เป็นหาสิบปะเนี่ย
จานมาจะหน่อยลงเก่าบอก
เอาทำไมลูกใช้คำว่าเต็ม
ต้องดีเลยจอยลง
รออยู่บ่
จอยบ่ห้ามจะหน่อย
จอยจอยบางจอย
โอ้ย
นับนับนับ
บอกเขาปั่นอยู่อันนี้นี่
นี่ไปคือไว้
เอออยู่น้ำกันก่อน
สิบห้าแล้ว
แค่อันนี้ดีป่ะ
บอกว่าสิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้าสามสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปด
เฮ็ดบ่
สิบเก้า
เอาไป
สามสิบ
เอาไป
สามเอ็ดสามสองสามสามสามสี่
เอาละเมออะไรกันตัวอย่างไว้
สามหกสามเจ็ดสามแปดสามเก้าสี่สิบสี่เอ็ดสี่สองสี่สามสี่สี่สี่ห้าสี่หกสี่เจ็ดสี่แปดสี่เก้าสี่สิบเก้าซ้ำให้รถพอดีห้าสิบ
ปิดกล้องนั่นไว้ปะเนี่ยปิดกล้อง
กล้องน่ะปิดไว้ครับเดี๋ยวบัวให้เอาเพื่อนเอา
เอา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 พี่ก้อนไปนี่
เออ
อ่า อันนี้ห้าสิบนี่
โอเค
อ่าอันนี้มาลาสิแกบไพ่บันนี้มาลูกบ้าน
เอาเอาเขาลงพี่ปะเนี่ยเอาเขาลงมา
เอามาพูดอะไรมีพูดอะไรยังมาเอาโหลดดีกว่าเพราะต้องเอาให้กันเนาะยังมาเอาโหลดอะมาเอาข้าวฟรีครับมาข้าวฟรีจาก
เออ
ครับมาเลยครับมาเลยครับ
โบดโบดขอแถวก้อนหมูแม่
จากบ้านพลังรักน้องมานะอ่าบ้านรักน้องมานะครับ
จากไหนนะ
ขอบคุณครับมาบ้าขอบพี่จะน้องมานาเด้อขอบคุณบ้านฮักน้องมานะนะจ๊ะที่
อ่าแจก 500 กล่องตอนนี้เหลืออยู่ 5 กล่องเร็วๆนะครับ
ตัวกูให้ตัวกูครับ
มาเอามาเอาขอบพี่
กูเล่นจากหลังรถมาดีมาหลังเออหากล้อง
ทำไมสีเอา
อาจารย์จริงๆเอาเลยครับ
เร็วแม่ไปเอาสิอ๋ออยากกินบังมี่ว่าอยากกินเขาว
สายฝนห้ำบักมี
มาเชียงอย่างกันเอาเลยเอาเลย
มาเด้อมาเด้อมาของพี่เอาเอา
เอาอะไร อันนี้เสียสละให้ต้านลูกเจ้าของพ่อ
เจ้าของดี
พ่อพ่อกิน
เอาให้เอาให้ลูก
ขอบคุณน้องมานะนะจ๊ะ
เราจะไม่ได้ซื้อเราจะ
นี่ลูกเพิ่นนี่เสียสละให้ลูกเพิ่นนี่
พอมันหอม
บักอ้วน
หนารักว่า
มาได้มาได้มาเลยได้อยู่ภาพกองสุดท้ายน่ามาเอาเองค่ะ
หยอกได้หยอก
ดอกยัง
น้องจิปโป้
เอาเสือเลยวันนี้ซีซื่อวันนี้ซีซื่อ
ที่เราสิซื้อเอากับที่นี่
อยากไปไม่กินข้าวเหรอ
เด้อ
เอาแล้วแต่กองเขา
กองท้องไงนี่พูดอยากบ่
เอาเอาที่เจแล้วกับโปเทไม่มีกล่องที่ไม่มีข้าวกล่องข้าวที่ไม่มีข้าวมีอยู่
สิบเอ็ดไฮโลเนี่ยขายาว
นี่อยู่ดิไปลอยนี่อยู่ไป
เนี่ยขายาวมันจะออกสิบเอ็ดไฮโล
ยังมาถึงเลขอยู่
อารมณ์อารมณ์อารมณ์วันนี้เพิ่นมาแล้ว
เฮ้ยเอาไปไหน
โจโก้น่ารักจังเลยเดี๋ยวมาอยู่มาอยู่
สามสี่ห้าหกเจ็ด
ลูกมานะค่ะขอให้เฮงๆปังๆเหมือนเดิมทุกวันทุกวันค่ะ
จ้า
มันหนาว
พ่อมาเอาเขาพ่อ
เขาคือบ่เอาไม้ต่อยเพื่อนแย่ไข่มดแดงอะต่อยโยนขึ้นไปอะ
อันนี้ไม่ยัง
อุ้ยหนาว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 
พ่ออยู่บ่ลูกพ่อว่าตอนเนี่ยพ่อพ่อกินเป็นอยู่บ่
มาเด้อมาเด้อมาให้ได้เบิร์ดมาให้ได้เบิร์ด
อะไรห้าสิบ
น้องหนาวคือชันจัน
อันนี้พ่อเอา
อันนี้เอาได้ครับ
พ่อเอาได้ให้ให้พ่อไหมนี่
เอาอีพ่อกอะไรขอยังตามตนอยู่เอารถพ่ออะไรครับพี่เอาเลยครับ
อยู่หันกันลูกเดี๋ยวยังไปกินเฉพาะลังเฉพาะของนี้เอาหรือยังสั้นหรือยัง
ขอบคุณแม่แม่ๆเด้อเดี๋ยวจ่ายเงินเพิ่นก่อน
ให้เพิ่นใส่ถุงให้นั่นน่ะ
รถไปสูไปใส่ไปละตัว
ไปแล้ว เพราะว่าเราจอดรถไว้ตรงนี้แม่นเขาไปตั้งแต่ลงเลย
เอาไปใส่บันนี่
จังแล้ว เพราะว่าเขาจะออกมาตั้งแต่ลง
ป้าเตงป้าเตง
เอ้ยเอาจูงพิษเอ้ยเอ้ยเอ้ยอุ้มพิษ
ก็จะเอาตัวนี้ไปนะ
ตัวดีว่าได้นะตัวดีลิขสิทธิ์
อีกสามกล่องครับ อีกสามกล่องตรงนี้ครับ นี่ครับ อีกสามกล่อง
เหลือสามกล่องสุดท้ายนี่ว่า
บ้าว
สิบห้าบาทซื้อหยังซื้อน้ำแข็ง น้ำแข็ง
จูไปยังไงไปไหน
จะหาหมองนอนแล้วเหมือน
ไปสุดเลยปะ
ไอ้ถือให้แน่ไปนั่นเอารถก่อนเอา
สุดเลยบอกพี่ยังว่ามันไก่เนาะ
พี่กดอีกสามกล่อง
ไปพุ่นเลยเนาะพี่จะมันไก่เนาะไปข้ามโขงไหมล่ะ ไปไหมข้ามได้จะพาไป
เออ ถือไปให้เพื่อนโลด
โอเคหมดแล้วนะครับพี่
มาอีกแล้วมาอีกแล้วบอบอ
ใครก็ได้
ซื้อบักพร้าวเพื่อนเพื่อนแน่จักหน่วย
แล้วกด
หน่วยจักบาทบักพร้าว
ไผ่
ก็ยังมาเนี่ยไป
ไอ้กดปุ่นหัวแต่ยังมา
เอาให้เพื่อนเลย
ให้เพื่อนไปแจกโลด
พอดีพอดีครับ
สวัสดีพี่น้องนั่นแล้วพี่น้องในคลิปนี้ขอฝากไว้สักคลิปหน้าพอกันไหมจ้า
ได้คลิปไปทางไหนบุ
คนละร้อย
คนละ.